อ่ะทีนี้เราข้ามไปที่
อ่ะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไหม
ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคืนนี้
รายการ รู้สึกเหงาเหงาไม่ได้ไปไม่ได้ไปเตะปกติ
ทำไม
รายการที่เด็กหงอาจจะไม่ค่อยคุ้นชิน
มันลิเวอร์พูลไม่ได้ไปเตะ เออ
เออเพราะเด็กหงไปเตะคืนวันพฤหัส
เออ ไม่ได้เตะไงไปเตะวันพฤหัสนะ
เออตอนนี้อังคารพุธ
ขอขิงหน่อยเป็นเรื่องเดียวที่ขิงได้ในช่วงนี้
ขอคิง
ไม่เราเราไม่รู้เราจะขิงได้นานไหมนะ
นะ
เฮ้ย
ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวเราไปแข่งวันพฤหัสเป็นเพื่อนเขานะ
วันนี้วันนี้ลอยลำบอกเลยวันนี้ลอย
เออ
โอ้ยพี่กุยพี่กุยอย่าอย่าเจิมหนูขอ
ลำ ฮะ
เธอเจิมทีไรไปทุกทีเลยอ่ะ
เหลือเอาอาร์เซนอลก่อน
เออ
อาร์เซนอลเดี๋ยวจะไปเยือนล็องนะ
อ่ะ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งอาร์เซนอลตอนนี้พี่ว่าจากช่วงช่วงแรกๆนะเขาก็ยังชนะนะแต่ว่าเขาชนะแบบหนึ่งศูนย์
ครับ เออ
สองหนึ่งคือแบบเหมือนกับยังกดดันน่ะ
อืม
ใช่
แต่หลังๆนี่เขาเริ่ม
โอ้โห
ทลายกำแพงความกดดันได้แล้วเขายิงสี่ลูกสี่ลูกมาสองเกมแล้ว
ครับ อ่านัดแรกเอาชนะ พี เอส วี แต่ว่านัดนี้อาร์เซนอลเองบุกไปเยือนล็องส์นะครับล็องส์เนี่ยเกมนี้แฟรงค์ไฮเซ่นะครับเทรนเนอร์ของล็องส์จะไม่มีมาซาดิโอไฮดาร่าจิมมี่คาร์บอสแล้วก็ดาบิดคอสตาที่เจ็บอยู่นะครับตรงนั้นก็พร้อมที่จะจัดผู้เล่นลงสนามนะครับแดนกลางก็จะวางซาลิสซาเมตนะครับประสานงานร่วมกับนองโปลิสเมนดี้
อืม อืม
แนวรุกก็จะมีอันเจโลฟูจินี่นะครับฟอเรียน โซโตกานะครับสนับสนุนกองหน้าตัวเป้าอย่างเอลเยวาฮีนะครับในขณะที่อาร์เซนอลเนี่ยผลงานดี
อืม
มากเลยทีเดียวนะครับในเกมล่าสุดเอาชนะบอร์นมัธมา สี่ต่อศูนย์ ในเกมบุกไปเยือนนะครับทำให้ฤดูกาลนี้ สิบ นัดทุกรายการยังไม่แพ้ใครเลยนะโอ้โหดีมากสำหรับทีมมิเกล
อืม
อาร์เตต้าเทรนเนอร์ของทีมจะไม่มีโยเรนทิมเบอร์นะครับโทมัสปาเต้แล้วก็กาเบรียลมาติเนเล่ที่บาดเจ็บแต่จะได้เลนโดรทอสตาแนวรุกฟิตกลับมาเป็นตัวจริงการจัดทัพเดแคนไรท์จะคุมเกมตรงกลางร่วมกับมาตินโอเดการ์ดส่วนแนวรุกทอสตาเอ็นเคเทียแล้วก็กาเบรียลเชซุสก็จะประสานงานกันในแดนหน้านะ
ค่ะ
อ่า
ครับแน่นะ
คือกราเบเซซุสอาจจะต้องขยับไปเล่นขวาไง
อืม
แล้วก็เอาให้เอ็นเคเทียมา
เออ
อืม
ยืนเป็นข้างหน้าแทนแล้วก็น่าจะสบายไหม
แต่ พี่ว่าไคฮาแวร์ตลงคิดว่านะเพราะ
ค่ะ
ครับ
ว่าเกมล่าสุดเขายิงจุดโทษแล้วก็น่าจะมีโอกาสลงเรียก
อ่า
เรียกความมั่นใจเพิ่มเติม
ครับ
ก็ อันนี้มันมันก็เพิ่งเกมที่สองอะนะคือมันอาจจะเรื่องความตื่นเต้นความเข้มข้นเนี่ยอาจจะต้องรอเกมที่ห้าแถวๆนั้น
ค่ะ
เออครับ
นะถึงจะมีเดิมพันที่ว่าเข้ารอบหรือตกรอบอะไรแบบเนี้ยอันนี้ก็น่าจะเบาๆไป
อืม
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา